อย่าให้เห็นนม
ดูเขาแท้
เปิดแล้วกล่องนะ
มาเฮ้ยจี้แท้เฮ้ย สบายดีพี่น้อง
จะจี้ใส่ เครื่องนะจี้
มุทิตาเปลี่ยนทรงผมพี่น้องเอ้ย ดูดนมไปพร้อมอัดนมไว้ก่อน
มุทิตา
มันอัดลอยๆเนี่ย
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
ฮะ
เปิดแล้ว
ปวดนี่นะ
เอ้ยชิบุชิบิชิบุชิบุ มามาลูกมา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 
เออจ้องไว้เด้อในหน้าผากนะเป็นดอนจะ
มามา
น้อย
มาลูกมามามา มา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 
นั่นแหละเออ
เห็น เห็นโม
กดเอาแต่ทั้งนั้นแหละทั้งหน้าผากนะป้าเนี่ย
มาลูกมามามา
เห็น
เออเห็นโทรศัพท์นะ
เห็นคนแหละจากแนมแหละ
แนมน้ำป่าสิ โอ้ยงามเด้ฟ้าพอแล้ว พอแล้วชาวนั้นนะพอแล้วโอ้
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
ตีงในหนูไอ้บาทนี่
อย่าติ้งเลยลูกเด้อ
ตีงเด้ออย่าตีงเด้อ
แผ่หัวเด้อลูกเด้อ เพื่อสิแล้ว
ผมยาวมันบ่คือผมสั้น
ผมยาวบ่คือขูดผมสั้นนะ
คือผมสั้นแล้วมันแก่ยากยาว
โกนอีกเทื่อหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยผมบางแห้งผมยังเสร็จแลบอยู่ โกนให้ ยังบ่ทันพอมัดได้ดอก โกนอีกบัดนี้คือสิแล้วเลย พาแต่เกิดให้กับ
โกนมือนี่ก็มัดเอาบาทนี่
หากัน
เออกูเอาอีกวันนี้แล้วก็
เจ็ดเดือนแล้วฮะกัน
นั่งได้อันนั้นได้แล้วก็มัดเอาก็ได้ปะ
ปะเลยบัดนี้ปะเลยบัดนี้
ตีงเด้อลูกเด้อ
อย่าตีงเด้อลูกเด้อให้มันเหมือนโกนหัวหาเด้อลูกเด้อ เอาผมทรงใหม่เอาผมทรงใหม่โอ้ย หัวโหลนต้นน้ำแต่เด็กปาตีเซิกอย่าปากนะลูก
เดี๋ยวมึงจะมาให้มันเห็นเดี๋ยวเด้อ
อยู่นะกูไปกูกูไปเล่นอยู่ห้องมัน
อย่าปากอย่าปากเสียงปากชุ่มต้นน่ะน้องน่ะจืดเฉยๆได้ได้ยินเสียงปากกับว่าน่ะ
บ่คนซื่อๆเชียงหนักก่อน
เออกลอีเลย
คือจิหันใจแห้ง
เธอหันใจ
คง
รุ่นนะเธอก็รุ่นนะคะว่า
อืมอืม
เธอแบบเธอหันใจแห้งแบบ
หูขนาดพี่น้องเลย
โอ้ย
บอกว่าไปเล่นอยู่บอลใหม่โอ้ย
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
ไปไหมลูกไปไหมไปไหม
ดีเด้ อ
คำหูเด้อลูกเด้อ
ปวกกัดได้
ปวกกัดหัวใด
<laughs> นอนอยู่เตียงหน้าปวกกัด
อ้าโถจนเหนียวแตกป้า
เป็นอะไรลูก
โอ้ยข่าวตาลูกกูชู
หน้าขอตา
ป้าโถเหนียวออกใส่แม่ห่อนวุ่นโลดใช่ลูกขับตาบ่ลูก อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
อย่าตีงลูกอย่าตีงอย่ามาหยอกมันนะ
อยู่อยู่อยู่คอยตู้อยู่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 
ลูกขี้ตา
ตู้ขี้ตา เอ้ยป้าโถเหนียวห่อนวุ่นเลยเอ้ย จนเหนียวแตกบ่ลูก
อย่าแตกอย่าแตนมาลูก
นี่ย่ายังบ่มีน้ำซ้ำมัน
เนี่ยหากระตื่นแต่นอนไม่ค่อยได้มี
หัวตากล้องนี่ใส่ได้อยู่บ่ตากล้องนี่ฮะ
เห็นบ่อยู่บ่ลูก เห็นอยู่บ่
มาเป็นตากล้องให้ดู เป็นได้บ่แม่ม
เห็นอยู่เด้
น้องแม่มโอ้ย โอ้ย
แนมนะอีป้าเหรออีป้าอวยว่าไปนำยังมายิง
ลอย
หัวเอก
ไก่โพด
จักมันสิบาดหัวเพิ่น
อืม
มันจะพื้นก็ได้ เออ
พัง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 
โว้ยโว้ย
พังเด้อลูกเด้อพังเด้อ พังเด้อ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 
มุกิตา
พังเด้อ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  พังเด้อพังเด้อพังเด้อ
มุกิตามุกิตามุกิตา
เดี๋ยวคนหูอยู่แล้ว
อยู่ลูกอยู่อยู่อยู่ดึงดึงดึง
พี่พี่พี่ออกเถอะพี่ลูก
ก็ย่านคือกันไหนโอ้แม่กูบ่ย่านไหน
อย่ามาไกลบอกบอกแวกแวกแถวนี่นะสู
โอ้เออบ่บ่ คนย่างกายไปบุดบัดบุดบัดมันก็แนมนำ
มันเห็นเดิ
น่ะ
หมักแนมน้ำหนาไปไปไปอยู่เงียบๆกล้องมึงอย่ามาใกล้นี่ออกผู้ออกผู้ แต่แท้ได้คอยเห็นหมักเบิ่งในคอยแนมน้ำคนเหอะแต่สิบ่ได้สะอย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
เก่งแห้งใครละบอกเก่งคอยใครละวุด
เออนะ
อืม
ไอ้ไผจะมายิงอยู่ในนี่อีกไปยิงอยู่บ่อนนกมีบ่ได้ บนหน้านกกูมันบินอยู่เพื่อน
นั่นดิอยากเลี้ยวเบิ่งอยากเลี้ยวเบิ่งมีโกนอีก
อย่าติ้งลูก พังลูกพังพังพัง
มุกิตามุกิตามุกิตา
พังลูกพังพังรุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย ลอย
เราคนดูคนเดียวเราใหญ่ยงตะกี้เนาะเรา เราไวโอ้ย
จวดกวดเลย
โอ้ย
เอ้ย
ปวดปวดไปโดดแล้วปานนั้นเราก็ยังแป้วคือกันนั่นแหละเราก็ได้เฮ้ยถึงว่าเดี่ยวตะกี้
เอาญาตินะข่อยนะ เอาเช็ดเช็ดให้เพิ่นนั่นนะมันสิไหลเข้าตาเพิ่นเลย
มึงมึง
แต่ลูกเฮาตะกี้อยู่ห้วยม่วงแม่ปะติ่ง
คันหัวบ่มีตุ่มมันก็บ่นั่นดอก
ปะติ่งเราไว้
มันว่าหัวมีตุ่มมีโพดแล้วมันอยากบาด
ไม่นะเขาชำนาญพอแห้ง
ปะติ่งนะบ่มีแป้วได้ปะติ่งน่ะบ้านห้วยม่วงน่ะไว้
เดียวไปบนไม้เดียวน้องแนมน้ำนะลูกไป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 
อย่ามาในนี้น้องเนี้ยนะ
บ่มีแป้วน่ะ
ป้าขอแล้วไปร้องแล้วจังมา นั่นดิ
งามกับอะไรจังมางาม
เดี๋ยวจะมางามน้องไว้ไปลูกไป
ให้น้องแล้วซะก่อนน้องเลี้ยวน้ำน่ะไปยิงนกอยู่ภูเขาพัง
มึงก็สิงามบ่
ไปไปน้องแนมน้ำนะ
ผูไปยิงนกอยู่เฮือนไปไว้ลงไว้ไป
มันผมมันผมยาวมัน
ลง
ไปเลย
ขูดยาวบ่ได้มันค่า
ลง
ไปไป
ไปเลย
เส้นผม
ไปไป
ไปเลยไปเลยเออบักเดียวไปมันก็ไปดอกมันก็ไปบัดนี้เออยิงนก
มันพอวอกแวกแวกจะได้เออไปโลด มันก็น้ำบักเดียวนะ
มันค่าเส้นผมนะมันผมยาว
ว่าเนี่ยก็มาแล้วมึง
เออ สมองออก
มันออกนั่นเลย
ไข่ออกแล้วก็จังนั้นนะ
คันต้นอันฉันไข่ที่ขูดก็
ผมสั่งให้เก็บ
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
ยาว
หือมึงรู้ในยินเสียงปากสื่อกันแนมปั๊บเถอะได้กับบักเดียวนะ
เดี๋ยวได้มาขามามาแต่หมดเลย
เออ
อืมอืม
เออวันนี้แหละจะมา
เออตอนนี้แหละแห่งที่คัก
เมื่อขวดที่ทำมันยังเหมือน
ตอนนี้แหละแห่งคัก
วางหันคือว่า
เอาไว้เอาไว้เอา
วางหันคือว่าบอกอืม
คือนอนพังอยู่อะ
อืม อืม อืมคันหยอกแห่งบไดีอยู่ซื่อๆ
อ่ะขอตาคนไอ้เนาะเสร็จไหม
พอก่อนพอก่อน
โอเคโอเคโอเค
ใช่ลูก
ไหนละกายเลย
เบิ่ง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 โอ้ย นี่จ้ะเอาลูกอ่ะ
ลอยเอ้ย
ข้าวเดียวลูกข้าวเดียวบึดเดียวบึดเดียวเจ้าเสียหัวลายหรือเจ้าเสียหัวงามเอาแบบนี้บ่เอาแบบนี้บ่ อย่าติง
ใส่นมบุกินบ่
หืมบุกกินอีกแล้วนม
เออ แม่บ่ได้หยอก บ่ได้หยอกกันเลย
พี่ได้แนมนะแนมว่าพี่ได้ รับตาไว้
มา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 ดู
แม่มาไม่ยังเหมือนมาเนี่ย
มามามา
แม่มาคนโกน
มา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 รีกล้องก่อนเอานมรีกล้องก่อนลอยลอยมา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 ลอยเหม็นสิกินไดมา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 
เดี๋ยวบุกเงิน
ลอยมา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  มึงจะเอ้ยมาลูกมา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  ลอย
มันพอมาแมวโอ้ยเท
บ่มัมบ่เดือกซ้ำอืม มามาลูกมา
มามาแม่โกนให้นี่มาอย่าปากอย่าเตียง
เออ
เพศให้เพศให้
แม่สิแต่งเพศให้นี
เออ
เพศเพศ
่
งามลูกงามงาม
ไม่ใช่เมื่อแต่งเพศให้นะลูก
มีเงินแต่งให้งามงามเหมือนลูกเด้อ
แต่งเพศงามๆนะลูกเนาะ
คือหมอ
อยู่ลูกอยู่อยู่อย่าติ๊กเพื่อสิแล้วพี่น้องกันใจน้ำกัน รุ่นน้ำกันเฮ้ย เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนบ่ได้นะเหี่ยวเปียกเบิดละแม่นะ
แล้วหนีโปรได้อันปติงตะกี้นะ เราหัดเข้าไปแล้วก็ โอ้ยไหวแต่บริบาลแล้วปติงแต่หัวเด็กน้อยจุ
อู้ยเยืองเนาะเนี่ย
เฮ้ย จ่อยรู้ได้หันบ่มันมันสิบ่มันเข้า
อืม อย่าติ้งลูกอย่าติ้งเจ้าหน่อยแล้วเจ้าหน่อยงามเจ้าหน่อยงาม เจ้าหน่อยซ่อช่องผมให้ป้าลุงเบิ่งใหม่นี่ลูก ใกล้สิงามแล้วลูกใกล้สิงามแล้วเอาหัวโหลนโลกกกมันตั้มยังก็มีแนวกันเด้อบัดนี้เด้อ
ไม่เขาหูเขาตา
เบิ่งลูกเบิ่ง แม่บ่ได้เห็นนะแม่กำลังหยิบใส่ลูกใส่ อย่าติ้งลูกอย่าติ้งเจ้าหน่อยแล้วเจ้าหน่อยแล้วเจ้าหน่อยแล้ว เบิ่งดูแม่น่ะเปียกบู๊เหนียวนะ ทั้งเหนียวทั้งน้ำนมย่อยอยู่นี่
ไม่ชื่อยังเกาะ
ปอปอ
ต่อคือช่างอีก
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ป้าลุงมังกรทางหน้าน่ะว้าย
บ่แล้วต่อบ่เลิก
ขี่มูกขี่ดังขี่มูกขี่ดัง อ่ะ
ไม่แกงวุดวัดวุดวัดอยู่เนาะสู
เออหนา
กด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 โอ้ยผมเขาน้อยหนึ่งก็แก่ก็บ่ออกอันนี้ก็ได้
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง อืมอืม โอ้ยหน่อยเนี่ยผมพอมันผมอยู่เนาะ ผมกะเข่าน้อยเดียวหนึ่งกับบ่ได้มีโกนกะ
ผมยาวคือผมสั้นแล้ว
ผมยาว
ผมเอออย่าติ้งลูกอย่าติ้ง ผมบาง อันผมมันเสร็จแลบ โพด ปกติโกนลายเถื่อแล้วเนาะฮะกะโกนอีรอนี่แหละฮะกะโกนสองเถื่อนะ
จับกับมาคือแต่ จะช่างได้หรอ เอามือจับกับมาไปคือ
<laughs> อัดไว้บ่บ่ให้แม่เฮ็ดบ่
โอ้ยลอยเอ้ยอย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
เออ
ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงเออลืมหาเนี่ยมาใส่มือให้แน่ จนสิแล้วเลย
แต่คือว่าหูนะหาอยู่นะ
ของคนมักกำมักหลิ่นอยู่แล้วเฮ้ย ลืมแม่กะเอาลูกนะ เอาไว้
เอาคือบ่เอาแนวมาเห็ดบัดนี้กินหมูกระทะกะทิสุดอ่ะ
เท้าเขายังเมื่อนสิไปกินก่อนบ่จะสิไปนะ
ที่พาไปใส่อีกเอาใหม่
เดินทาง เดินทางปักส่งไปหาผู้บ่าว
โอ้เขาในเมือง
เออไปหาเงิน
ไปนำตีรถกูก็มีได้
ก้มลงลูกก้มลง
ไป
ไปเลยเลย
บอกคือลูกจะควบไม่ได้
หาเงิน
กูก็มีรถคือการได้กูไปนำตีกูทำซาบ่
เออคำชาหน่อย
อยากแนมหนานะเฮ้ยสิเฮ็ดให้
เขาหับจะคน
สิแต่งเพศให้งามงาม
สองคนก็มีเหมือน
โอ้ยซ้ำเขาก็บ่เอาบ่เนาะ
ผู้ชายเขาบ้าแล้วมีผัวเลย
อย่าทิ้งลูกอย่าทิ้ง
โอ้ยก็อย่าไปบอกเขาแล้วให้ว่า
สองคนยังอุ้ยผัวหน่อย
เอาอีกแล้ว สิไปบอกเขาเบิดยังไง
เอ้ยอะไรอีก
หน่อย
กิ้วกิ้วกิ้วอย่าทิ้งลูกอย่าทิ้งแขวออกก็ได้แขวนะ
กูบอกมีทำงาน งาน ทำทำมาหากินไหน
เออ
เขี่ยออกห้าก็แขวออก
แล้วมาจับสาวหน้าเขียวลอยออกแล้วบ่
อืม
ยัง
บอกมาไก่ยังแถวลานออก
<laughs>
ไปจำได้ไหม
โอ้ยจะเขียวออก จับสาวอ้าวไม่ยังเมื่อเขียวอีลอยออกแล้ว
มาทางหน้าลูก ตากล้องมาทางหน้าตากล้อง เออ
แล้วก็มานั่งครับอะไรสิ
โอ้ย
อีปะมาพี่แมว
ไม่ดีกว่าหูหู
เอาใบหูสะบะ
เหยียบรถไปเลยนะก็ได้
เอาไปหูใช่แล้วเนาะ
เออ
โอ้โหน้องแม่นเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย ตากล้องก็สงสัยตากล้องกือกันแหละ
ให้เห็นพวนตามน้ำแน่ สร้างนะเออ
เห็นหนาแน่เห็นหนาสร้างแน่
บินี่
เห็นอยู่ดิ
อืมเนาะ
สร้างกนาคือบินขี่ดิ
กั้นใจพี่น้องเอ้ยเว้ายังไรบ่ได้ดอก อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
เขาบอกยังก็จะตอบโต้บ่ได้บ่สั่น
ก็ว่าหายได้ก็จะ
พวกเว้าก็อยากเว้าก็เว้าเด้อพอมีโอกาสเว้านี่
จักได้หันใจหันหยัง
เอง อย่าตีง
ใกล้เวลานี่เว้าให้บ่ได้แน่นอนลอย
แท้แท้คิวบ่ลอย
สู่คืนแน่นอนลอย
มันก็หันได้เลยเลย
แท้คิวน้ำมาลอย
เออไป
นั่นเด้
แนมหนาอีก
มาแม่ จับไปใหายผัดจีแนมเอ้ย
ไม่ในเมือนลูกไม่ในเมือนไม่ในเมือนเอา อะ
นั่นเด้
ก้มลงลูกก้มลงก้มลง
นั่นเด้ อะก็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 งาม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 
โอ้อีลอยงามแล้ว
งามแล้วเนาะงามแล้ว
อุ้ย
เสียวเด้ลอยเอง
ใช้ลูกใช้ใช้
ขู่ทั้งนั้น
มามัมบ่มามัมบ่
ทั้งงอนกับยามันยาขู่ทั้งหน้าผาก
มันเบิดเลยเด้ทางงอนนะ
งอนกับป้า
เบิดดีเด้ทางหน้าผากมันนี่
ป้ามันตบๆเนี่ยเลย
ยังจะได้หน้าผาก
ผากก็ขมับ
สีงามแล้วสีงาม
แล้วก็พอหน่อย
โอ้ยกูหมายนะพี่เลย
อ้าวสิ
อ่าติดได้แล้ว ตาตัวมันยาวอะนะ ได้ตาตัวมันยาว ตาตัวมันยาวนะ
โอ้ยให้ผ่าก็ผ่า
สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วลูกสิแล้วแล้วอู้สีงามแล้วสีงาม
ผ่าโก
ได้จักแล้วไม่ชิบลืมชิลิงอีกเลย
แล้ว
จะผูกกัน
เอาลูกโอ้ย
โอ้ย
ห่อนี่ข้าวจะอยากไปติด
ก็ให้แล้วก่อนบ่
เห็ด เห็ดเห็ดในตาน่ะมันจะเข้าตา
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง
หัวอีกแล้วหัวอีกแล้ว
อย่าตีลูกอย่าตีอันนี้อันนี้
แกล้งลึกลักลึกลักอยู่บ้านนี่
บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้วบัดนี้ อันนี้
เริ่มงุนงิดเลยเด้อ
บ่อยู่ เบิ่งคุณ
อันลูกอ่ะ เอาลูกอันนี้อ่ะ มาหมลูกมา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  มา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 
ฟัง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 มาสิเห็ดอันนี้ฟังฟังฟังเด้อฟังเด้ออย่าตีงเด้อ ตีงเด้ออย่าตีงเด้อเด้อ เอ้ยอีร้อยแต่งเพศงามแล้วอีร้อยนี่ เอาไปซะ ไม่รู้เนาะ มันทำตลอดค่ะ
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
ว้าย
เขาเห็นยังตะกูเด้เรา
เสียงห้องเสียงกันว้าย
เออ
โอ้ย เบิ่ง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 
โอ้ยโอ้ย เผือกอีก
เชือกอีก ใช้ใช้ลูกใช้
ใช่ใช่
อุ้ย
ปัด
ใช่
อุ้ยแมวแมวแมว
เลยเด้อเริ่มงุนงิดเลย มือปัดบับบับละบาดนี้
แกงลูกรักลูกรักอยู่
เหี่ยวตัวที่สอง
เอ้ย
โยนโยนโยนลงลง
แมมเอากล้องลงแมมเหี่ยวอีร้อย ปาโถ
มีมีมีรอบสองอีก
มือหลับชอบเปียก
รอบสองอีก
รอบ สองเทื่อยังบ่แล้ว
เจ้าว่าแม่ร้อยน้ำมาจ้า เจ้าว่ากันนะลูกมิแต่ว่าอีร้อยเดียว
อ้างแต่ลูกบ่
อะไร มิแต่อ้างแต่ลูก
เบิ่งเบิ่ง
อย่าติ้ง
ไอ้เลย
ลูกเบิ่ง
ลูกอย่าติ้ง
เก่ง
ช่วยโอกาสละเป้งจุดยอดออกมาจ้า เยี่ยมบ่ขาด
เหี่ยวแตกสองเทื่อยังบ่แล้ว
โอ้ยงามงามงามบาดนี้โอ้ย
บ่ขาดจ้ะ
ใส่ลูกใส่
งาม
เจ้า
เป็นไงเลย
เป็นหยัง
บ่ขาดจ้ะ
เป็นยังลูกเป็นยัง
มึงจะไปตัดอยู่บ่นะริ้วนะ
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง
มึงจะไปตัดอยู่นาริ้วนะ
ติ้ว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 นี่ลูกนี่นี่
ไป
ไปลงให้มันแล้วก็ตอนแรกก็ไปตัดเลย
โอ้ยตีนน่ะเนี่ยน่ะก็จะเอาเขามาเหยียบผักเนาะก็สะอาด
เราอยู่ บ่อนมันมันนี่เราก็อยู่
แม่เจ้าจะไปไปใกล้โอ้ยตะกี้ปุ่น บางทีก็ตีนโก้งก็เลยไม่ได้ธรรมดา
ตีนคือพี่สั่งนี่
พอบ่ยัง
บ่บ่ได้คือตีนควายกัน
แต่ให้เฮาเลยเด้อ
อืม โอ้โห โจกเงื่อนซะ
ไม่ใหญ่ก็สิตายหลีกหันหลีกนี่อีกเลย
นี่ไงก็จะบ่ยาก แท้นะว่าอะไรแท้หัว
มุทิตา มันร้อนคักๆเลย
งามเด้
นี่แขนโกน
งองอนละกอกอยู่เบิ้งซามากอกใช่เบิ้งเบิ้งเบิ้งหัวไฟนี่งอนไฟนี่เบิ้ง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 
แท้แท้แท้
ซามากอกใช่เบิ้ง
คิวแท้บ่เลย
ยิ้วก็ออกว่า
ฮะ เอาคิวออกน้ำบ่เบิ้งเลยเนี่ย
เบิดแล้ววะเบิ่งนะ
คือว่าตอนนั้นอนุก็มีจักรอยู่แม่นบ่
แม่งอนโกนเด้
นี่ไม่ใช่
เบิ้ง
จักรครับไป
นี่เอาออกก็ได้เอาในงอน
มีนั่นแหละ
บ่ได้ก็บ่ออก
โกนยามันบาด
แต่บ่มีเงินซื้อ
เนี่ยเอ้ย
ยามันบาดนะ
น้ำมัน
พอ
ว้าว
พอแล้ว
พอ
อืมมีค่ะว่า
เอาเบิ้งลูกเบิ้งโอ้ย
มีเพิ่นแล้วว่า
น้ำบาทหนึ่ง
โอ้ยงามได้บาทนี่ปา
อุ้ยงามเด
แต่
้
โท
บ่ได้ใหญ่
เบิ่งเบิ่ง
เคยเราก็มี
จะว่ามีผมมาจากค่ะ
สตาร์ทพื้นซื่อ
เอาไปอาบน้ำโลด มันชูไปสักทีเดี๋ยว
บ่มีเงินซื้อน้ำมันดำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผมมันฮะ
ซื้อน้ำมันจักรเพราะว่า
เฮ้ยว่าสัตว์
อยากได้บาทนี่แล้วผัดอยากให้กินตะกี้ไปบ่กิน เหี่ยวออกสองเถื่อจังได้แล้วพี่น้องเอ้ย
นึกว่ามันเมื่อจักมันอยู่บ้านนะบอกว่าแล้วมันไปส่งเขาบอก
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่ยาวบ๊ายบายป้าลุงก็ลูกบ๊ายบายพัก
เออว่าแม่นบ่จัก
พักกล้องเลยปิดกล้อง